โอเคเลยครับสวัสดีด้วยนะครับวันนี้เลยกับแบบที่มีชื่อว่า Rung Sea นะซึ่งในคลิปนี้เราจะมาสอนหา Ronald หรือคือแมคโดนัลล์นั่นแหละนะก็เป็นดาบใหม่นะจะเป็นทางด้านของดาบนะซึ่งวิธีการหา ดาบนี้นะทุกคนจะต้อง เดี๋ยวดูก่อนนะมันใช่ดาบปะวะดาบปะเนี่ยเป็นดาบนะเป็นดาบใหม่นะซึ่งวิธีการหาดาบ Ronald เนี่ยทุกคนต้องมีเงินก่อนนะทุกคนต้องมีเงินก่อนนะแล้วก็ทุกคนต้องมีเงินอย่างน้อยนะอย่างต่ำ 10B นะทุกคนก็ไปฟาร์มมานะแล้วพอทุกคนมีเงิน 10B เนี่ยก็ให้ทุกคนตามผมมานะนี่ให้ทุกคนมาตรงเกาะโถส้วมตรงนี้นะแล้วทุกคนก็จะเจอร้านแมคโดนัลล์ตรงนี้นะแล้วทุกคนก็ นี่จะเห็น NPC ตัวนี้นะ ซึ่ง NPC หน้ามันคุ้นๆนะเนี่ยหน้ามันคุ้นๆจังNPC สุดหล่อตัวนี้นะซึ่งมันจะขายเบอร์เกอร์ราคา 10 billion นะก็ทุกคนซื้อนะแล้วคนจะได้เบอร์เกอร์มาอย่างนี้นะ ก็ ให้ทุกคนเนี่ย ซื้อแฮมเบอร์เกอร์ไปเรื่อยๆนะจนกว่าทุกคนจะได้แฮมเบอร์เกอร์ทองคำนะซึ่งถามว่าแฮมเบอร์เกอร์ปกติทำอะไรได้นะเอาเฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์ปกติยังทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้แฮมเบอร์เกอร์ปกติทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ก็ ถ้าหากเราซื้อมาแถมซื้อได้ครั้งเดียวนะซื้อหลายๆครั้งไม่ได้นะเราต้องกินก่อนนะ drop ก็ drop ไม่ได้นะเนี่ย drop ก็ drop ไม่ได้เราต้องกินก่อนนะ กินแล้วเราก็ซื้อไปเรื่อยๆนะเนี่ยกินแล้วเราก็ซื้อไปเรื่อยๆนะเนี่ยพอเรากินไปเสร็จแล้วใช่ป่ะก็เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอหายก่อนให้เรากินไปเรื่อยจนกว่าให้เราซื้อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ ลืมเปลี่ยนภาษา ให้เราจนกว่าจะได้ Golden Burger เอาเฮ้ยทำไมเสพมันเยอะจังวะเอา Golden Book ออกก่อน นี่ นี่ให้ทุกคนได้ Golden Burger อย่างนี้นะนี่จะเป็นเบอร์เกอร์ทองคำนะซึ่งเราไม่สามารถกินได้นะแต่ว่าสามารถ drop ได้นะนี่สามารถ drop ได้แต่ว่าไม่สามารถกินได้นะก็พอทุกคนได้ Golden Burger ใช่ปะก็ทุกคนไปเกาะ ให้ทุกคนบินไปเกาะ Server Back Server นะนี่เกาะนี้นะนี่ให้ทุกคนมาเกาะนี้นะนี่พอทุกคนมาเกาะนี้ใช่ปะตอนปกติตอนแรกจะมีแค่ตรงนี้ใช่ปะตอนนี้มันมีแล้วตรงนี้นี่มันจะมีแมคโดนัลล์มันจะมีแมคโดนัลล์ยืนอยู่ตรงนี้นะก็ให้เราเอา Golden Burger spawn เบอร์เกอร์ข้างๆก็ซื้อปุ๊บเห็นไหมแล้วมันจะเป็นการซื้อนะนี่ก็เป็นการ spawn นะเราก็ ฆ่าไอ้ตัวนี้ไปนะซึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะเผื่อมันฆ่าผมตายเพราะว่าผมไม่ได้ปรับให้ตัวเองเป็นเลือด ไม่ได้ปรับเลือดตัวเองเดี๋ยวปรับเลือดตัวเองก่อนเผื่อมันตีแรงไงเผื่อมันตีแรงเห็นไหมซึ่งก็เป็นตัวอย่างนี้นะแล้วก็ฆ่าไป นะจนกว่าเราจะได้ไอ้แมคโดนัลล์นะนี่จนกว่าเราจะได้แมคโดนัลล์อันนี้ 10% นะซึ่งเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะซึ่งเดี๋ยวผมจะตีให้ดูนะว่ามันจะได้ไหม ไม่ได้นะก็ 10% นั่นแหละ10% นะซึ่งพอทุกคนได้มันจะได้เป็นอย่างนี้นะ นี่พอทุกคนได้ใช่ปะมันจะเป็นแมคโดนัลล์อย่างนี้นี่มันจะมาถุงนี้ก็ให้เรากดใช้นะซึ่งพอเรากดใช้เนี่ยเราก็จะได้แมคโดนัลล์มานั่นเองนะซึ่งขออนุญาตเก็บเข้ากระเป๋าแล้วกันนะเพราะขี้เกียจเสกมาใหม่ ขี้เกียจเสกมาใหม่ เราก็จะได้แมคโดนัลล์นะซึ่งมาเรามารีวิวกันเลยดีกว่า ซึ่งพอเรากดใช้เราก็จะได้ Ronald มาอย่างนี้นะเออก็นี่ซึ่ง Ronald ก็จะเป็นดาบนะ พอเราถือแล้วใช่ปะก็มันจะเป็นต้นไม้อย่างนี้นะนี่ซึ่งเป็นต้นไม้ที่แบบล่องหนด้วย <laughs> สุดยอด นี่เป็นต้นไม้อย่างนี้นะซึ่ง แมคโดนัลล์ การตีปกติก็จะเป็นอย่างนี้นะซึ่ง hitbox ค่อนข้างไกลเลยนะเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ เนี่ย hitbox มันจะไกลนิดนึงนะ hitbox มันจะไกลกว่าดาบอื่นนะเพราะว่ามันเป็นต้นไม้นะมันยาวกว่านะเออ skill Z skill Z เป็นการยิงเบอร์เกอร์ไปข้างหน้าอย่างนี้ยิงเบอร์เกอร์ไปข้างหน้าอุ้ย ยิงเบอร์เกอร์ไปข้างหน้านะซึ่งเสียงรบกวนมันจะเยอะนิดนึงนะเพราะว่าโปรแกรมอัดที่ผมเนี่ยมันไม่มีระบบที่แบบว่าเอาเสียงรบกวนออกก็ขอโทษด้วยกันนะถ้ามีเสียงรบกวนอะไรนะ เห็นไหมก็เป็นการปาเบอร์เกอร์อย่างนี้นะส่วน skill X skill X ผมแนะนำให้คนลดเสียงนะเออลดเสียงซึ่งผมก็จะลดเสียงเหมือนกันนะเพราะว่าหนึ่งขีดไม่รู้น่าจะพอเปล่าแต่ว่าเสียงมันดังมากเลยนะ skill X จะเป็นการเสกเชคขึ้นมานะซึ่งเชคมันจะพุ่งไปข้างหน้านะเออแล้วก็จะหมุนด้วยนะแล้วก็จะมีเสียงสุดเร่าร้อนนะดังมากเลยนะเออก็ skill X อย่างนี้นะ ซึ่งมันจะดังสองครั้งนะ นี่เห็นไหมนี่จะเป็นการเสกเช็คไปข้างหน้า แล้วก็หมุนด้วยนะ แล้วก็ไปข้างหน้า ซึ่ง damage ผมไม่แน่ใจนะว่ามันแรงหรือเปล่า เพราะเวลผมมันเนี่ยดูเวลผมดิ เวลผม stat ผมมันเวอร์เกินไปแล้ว ผมวัด damage ให้ไม่ได้ ขอโทษด้วยแล้วกันนะ ก็เนี่ย skill ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบวิดีโอก็แชร์กด subscribe นะ ก็แค่นี้ทุกคน เออผมมาสอนแค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวมีของอะไรอัปเดตหน้า เฮ้ยเดี๋ยวมีของอะไรอีกเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกนะ ก็ไปทุกคนเจอกันครับบ๊ายบาย